พี่น้องครับ นำหานางเอก เพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะ พาลาอัน ลาชื่อว่าจั่งใด
เคครับ
มันแม่นบ้านยายหนูบ่นี่
แม่นครับ
ไปเอิ้นให้ตาได้ปะ มันซอยนี่บ่ เข้าไปได้บ่นี่
ได้ครับ
เอิ้นให้แหน่ เอิ้นให้แหน่ นำหาลาว พี่น้องเบิ่ง ตั้งว่าแสนเลยนำหานางเอกผู้นี้ นางเอกตัดอ้อย อยู่บ่ล่ะ ยาย
ยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
อ้าว
สุกไปนี่ สุกไปนี่ครับ
สุกจังได๋เขาก็นึ่ง
ในพี่น้องนึ่งข้าว ปาด แม่นเอื้อยพูดลำบ่นี่ แม่นบ่นี่
โอ้ แม่นละเนาะ
โอ้ย เห็นปู๊ย สวยเบิ่งบ่นี่
ค่ะ
ว่าสิไปหาอยู่ป่าอ้อยพุ่นว่า
เอาไปหาหยังอยู่ป่าอ้อย
ปาด คือส่งให้แท้
ไปหาหยังอยู่ป่าอ้อย
เพราะว่าคือจังซี่แม่แอน เขาเจ้าเบิ่งหลายแม่นที่ตอนเจ้าลำแหม มันลำอยู่ป่าอ้อย อัน เยอันลำให้ฟังอย่างนี้จักคน ไว้มันจะเศร้าทำไมกวด
ว่าสิอันทำความสะอาดซั่นดอก
อ๋อ นึ่งข้าว โอ้ย
แต่ตัดอ้อยแล้วก็มานึ่งข้าว
เอามาใส่ทำไมข้าว ใส่ทำไมข้าว
มาในนึ่งแล้ว บ่ เจ้ามาก่อนเนาะ
โอ้ย อย่าฟ้าวเอาลงซะก่อนซั่น ไว้นี่ล่ะซั่น เอาไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวจังหนึ่ง
ข้างไว้เสียติ
อันอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวนึ่ง อย่าฟ้าวนึ่ง อยากฟังนำจักก่อน ให้ฟังจักก่อนนะ
โอ้ นำมาบ้านอยากฟังลำ
อยากฟังเด้ มันม่วน
อยู่ป่าอ้อยก็ฟังลำ มาบ้านก็ฟังลำ
ครับ อยากฟัง เอื้อยหยังเกาะ เอื้อยหนู เอื้อยหนู
หนูพักน้อยคูณ
หนูพักน้อยคูณ พี่น้องครับ หนู พี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสะออน บอกเอื้อยแล้วเฮ็ดช่องยูทูบแหน่พะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิบอกลูกบอกหลานให้ อยากฟังในเอื้อยก่อน ก่อนหนึ่งก็ได้
โอ้ อยากฟังลำ
ครับ
นำมาบ้านนี่อยากฟังลำจะก่อนติ
บ่มีแคนดอก บ่ได้เอาพิณ
จ้า
เอาพิณมานำ
ลำสดๆ โลดเนาะ
ครับ ลำสดๆ โลด
คือกันกับกินแจ่วบ่มีผักนี่ล่ะ
<laughs>
ลำสดๆ
ครับ
<coughs> ขี้มันป่าอากาศฮ้อน ใบไม้อ่อนขจีเขียว หัวลมเที่ยวทางบนอ่อนโยนลงใต้ ขี้ฟ้าไหลห่มทอน อีกานอนอยู่ใต้งาม ฟืนไฟเหลืองเต็มป่ามวล หมู่ชาตื่นใหม่ไหลเข้าเปลี่ยนฤดู อึ่งบักอยากเล่นสู่นอนคู่เคียงสอง น้ำในคลองมันไหลหลั่งมาห่มทอน แต่ครอบครัวของข้อย นอนหลับตาบ่เต็มหน่วย ลูกชายเกิดเป็นเต้า พอไปมาย่างได้เทียมไทยคอยเดิน แต่ยายไปขอข้าวสืบเล่ามาหลายปี ย้อนบ่มีเงินทองใส่ถุงห้องไว้ มาเหลือใจเด้ป่า ลูกเป็นเต่าน้ำสัตสาตระกูลให้ขั้นต้อยตาม ขอท่านกินทุกเศร้าคำ แม่นว่าไผ่สิยอเย้ย ก็ตามทอนแล้วแต่ศีลพี่น้องเอ้ย
เอาลำเรื่องหยังตัวนี้
ลำเลียงสุวรรณหงส์เต่าทอง
โอ้ อันนี้สุวรรณหงส์เต่าทองก่อนลำสุวรรณหงส์เต่าทอง
ค่ะก่อนลำสุวรรณหงส์เต่าทองก่อนลำเลียงของยาย
โอ้เป็นยายบ่นี่
ค่ะเป็นยาย
รับบทเป็นโอ้รับบทเป็นยาย รับบทเป็นยายของสุวรรณหงส์น่ะบ่
ค่ะ
มันเป็นจังไดบัดเอื้อยลำอันเรื่องมันเป็นจังได
ลำเลียงสุวรรณหงส์เต่าทองค่ะเขาให้เป็นยายบัดนี้ค่ะ ไปขอเขาในเมืองสินธุวาสินธุวาสอาชีพขอเขา
อ๋อ
พวกนี้จากอาชีพนี้จักเทีย
มีบ่บัดก่อนขอเขา
ก่อนขอเขา
ก่อนไปหาขอเขาน่ะหมายถึงว่าไปฮอดเมืองสินธุวาติ
ไปฮอดเมืองสินธุวาแล้วก็
อยู่อำเภอไหนสินธุวาน่ะ
อำเภอใดก็บ่ค่อยรู้เพราะมันโดนแล้วแม่ตั้งแต่โควิดก็บ่ค่อยได้ล่ำเนาะ
อ๋อสินธุวาเมืองสินธุวาติ
จ้าเมืองสินธุวาสินธุวา
โอ้โอ้ชื่อในเรื่องสินธุวาเพิ่นว่าจังไดบัดยามไปฮอด
ก็ไปฮอดไปหาพ่อพญาแสงอาทิตย์พ่อพญาแสงอาทิตย์แล้วก็พี่ลูกสาวชื่อศรีสังวาลลูกสาวสองคนชื่อบัวบาน
อืม ก็เลยไปลำไปขอเขาอยู่เมืองพญาบ่
จ้าขอเขาเมืองพญา
อืม
พญาบ่พออกบ่พอใจพญาก็ตีนะ
อ๋อ
ว่าคนจนไปหาขอลูกสาวเพิ่นแน่ขอเขาเพิ่นแน่
บัดนี้มันเป็นจังไดบัดก่อนมันบัด
เพิ่นเลยว่า หัวใจหายอายไทยบ้านขอทานน้ำอย่าซ้ำเติม คุณนายเอ้ยนกเขาต่อบ่เคยลืมว่าสิคืนตั้งแต่เขาเพิ่นยังเลี้ยงใส่ขี้หิน หัวใจยายยังบ่สิ้น สิ้นยายตำได้เที่ยวขอ จูให้แน่ พอมาถึงเงินซานเพื่อนต่อยตีบ่มี ยัง น้ำตาพังลงอาบแจม แนมเพิ่นตีทวีเติม คุณนายเอ้ยนบมือคืนนอจอกอง สงสารคอยแม่แน่เด้อแม่แน่เด้อ เอ้ยคุณนายเอ้ย ก่อนนี่แหละค่ะ
เอาอันนี้ไป คุณนายเพิ่นตีติ
ตีตัวบ่พออกบ่พอใจไปขอเขาเพิ่นแล้วเพิ่นเอาเขาให้แล้วก็ยังขอลูกสาวเพิ่นอยู่ตัว
โอ้ขอลูกสาวเพิ่นอีกติ
ขอลูกสาวเพิ่นอีกแต่ว่าอันผลสุดท้ายกับลูกสาวคนหลานนั่นล่ะ ตัดสินใจเอากับสุวรรณหงส์เต่าทอง
โอ้สุวรรณหงส์นี่เป็นหลานยาย
สุวรรณหงส์เป็นเต่าเป็นลูก
โอ้เป็นเต่าติ
จ้ะเป็นลูกของยายศรี
อืมเจ้าเป็นยายศรีแม่นบ่
ยายศรี
โอ้ มันเป็นจั่งใดคือได้ออกมาเป็นเต่าที่ใด
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังได๋จังได๋ออกมาเป็นเต่าเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบอกว่า
เพิ่น รวบรัดตัดตอนติ
จ้าออกมาเป็นเต่าเลยก็ ลำเลียงนี่มันเป็นแบบว่าออกมาเป็นเต่าล้วนนะคนบ่ฮู้จักว่ามันมาแบบใดเรื่องของนิยายของเพิ่น เวลาเพิ่นจะเอาไปลำจังซี่เพิ่นก็บอกบทบอกหยังให้ก็ลำ
ลำก่อนนี่ติก่อน
ค่ะก่อนนี้
มันก่อนนางเอกในลำบางเทื่อบ่เอ่ย
ก่อนนางเอกก็ลำอยู่บัวบานนั่นล่ะ
โอ้อันลำอันเป็นอันน้าสาวน่ะบ่
บ่มันลำเป็นอาสาวเด้อก่อนเขาบัวบานลำ
ลำเรื่องอิหยังบ่บัด
เรื่องสุภัทรหงส์เต่าทองก็เป็นนางเอกให้เพิ่นก็เป็น
โอ้นางเอกจำได้บ่บัดก่อนนางเอก
จำได้คนหนึ่ง
อยากฟังก่อนนางเอกนางเอกนางเอก
ก่อนนางเอกคือ
ถึกจำคีย์ได้บ่นี่
<coughs> ก่อนนางเอกตะกี้ก็ลำก่อนย้ายบัดนี้ เจ้าเนี่ย
โอ้ยเอื้อยบ่ต้องไล่ดอกบ่ต้องบ่กินบ่กิน <laughs> เอาผู้ใดซั่นนี่เอื้อย
โอ้ อันนั้นพี่สาว
โอ้ <laughs> จำได้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
ค่ะ
เอื้อยนางบ่นี่
แม่เนี่ยนั่งกันละเนาะ
โอ้ บ่แต่งหน้ากับบ่แต่งหน้านี่บ่ลื่นเก่าเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ผู้คนผู้ให้กับผู้ให้คือเก่านั่นล่ะ
เอ้ บ่บ่ผู้งามผู้งาม
อืม
คนน้ำใจดีพุ่นไฟมอดแล้วไฟมอดแล้วจะกินบ่เนาะข้าวมื้อนี้เนาะ
โอ้ยได้กินบ่เนาะบัดนี้มอดซีรี
ดังไฟดังไฟ เออมาฮอด อันผู้นี้เป็นเอื้อยแม่นบ่
เป็นเอี้ย
โอ้เป็นเอื้อยของอันผู้นั้น
จ้า
ผู้นั้นเป็นน้องของผู้นี้
แมน
ผู้นี้ก็เลยได้เป็นเอื้อยของผู้นั้น ผู้นั้นก็ลำเป็นคือผู้นี้บ่นี่
<laughs> ผู้นี้ก็ผู้นั้นก็รับเป็นอยู่
ผู้นี้ก็ลำเป็น
ผู้นี้ก็รับเป็น
ผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นกับผู้นี้โอ้ปวดหัว ผู้นั้นกับผู้นี้ผู้ใด
ผู้ใดเกิดก่อนติ
ผู้ใดลำอันนั้นกว่า
ตอนนี้
บ่อยากฟังอันเอื้อยเจ้าลำก่อนอัน จำได้จักก่อนบ่เอื้อย
มหามงคลบ่
มหามงคลนี่ เออมหามงคลม่วนอยู่เดะ
ของเซียวเด้นั่นน่ะ
บ่
ของเซียวชื่อว่าหลอม
โอ้ของอีหลอมมื้อนั้นไปหาเราอยู่เราบ่สบาย
เอาแล้วเป็นอหย่าง
ครับเหมือนเราเป็นโอ้บ่สบายอาการอันนั้นอยู่
โอ้แต่ละตัวแท้
ปาดไก่ไหม อู้น่ะไก่
ไก่เข้าเจ้า
สิต้มสู่อย่าว่าต้มผมสู่ไก่กินนะ <laughs> ก่อนของเอื้อยเอาก่อนของเอื้อยน่ะมหามงคลเอาน่ะ
ไก่ <laughs> โดนปีละเด้บ่ได้ว่าจักเทื่อ
เอาก่อนใหม่
แต่ว่าจำของแกได้อยู่
ก่อนใหม่เออ
แต่บ่จบเลยเนาะ
ครับครับเอาน้อยๆก็ได้
ได้จบก็จบบ่จบก็เอาเครื่องเดียวเนาะ
บ่จบก็ได้เที่ยเพิ่นมีลิขสิทธิ์ <laughs> เนาะ
เอ๊ะเราบ่มีดอกเสี่ยวกัน มหามงคลขมลปืมประสบนิกรบ่เคยลืมยังป่าปืมบ่ลืมบุญ
อืม
พระพร4 ปี30แสงพิรุณใสสองลาเข้าว่าอ้อมเป็นกอมชัย จุดธูปเทียนขันดอกไม้ฉลมใจในสวงอก บาทาปกเป็นพ่อคุ้มให้ซุ่มเลิงอยู่คือน้ำ ชาวสยามน้ำไทยป่าใต้เงาห่มองค์ราชายังคอยว่าอุลา หมื่น
ไปหมด
ถ้าไหวพระพรในทรงเสือนหายวันคืนทุกโศกหอนพระพรแก้วเฮเวียน พระพรรษาบ่คลาดเคียนสะดุดเปลี่ยนเวียนถวาย พระวรกายบ่ไม้เหมือนเดิน พระคุณเข้าหนุนค้ำ ทรงกระทำบ่ขมเปรี้ยว เมืองอีสานกำลังเขียว พระทัยเลี้ยวจดจ่อ ภูมิพลพระนามพ่ออักษรรอลงทับเก่า เหนือหัวเจ้าห่วงประชา บ่ทรงอิดอลาเสด็จป่าพนาดอน เสด็จจรไปเฮมคืนคืน พระทัยมโนแยม จับตาเนมเศร้าเสือ ตะวันออกเฉียงเหนือยังคอยเอื้อความอบอุ่น น้ำพระทัยบ่มีคุณสนับสนุนในทุกด้าน อีสานกว้างให้กว้างงาม ผู้ฟังเอ้ย เป็นถนนหรือแหล่งน้ำ ทางหรือธงบ่ทรงอิด ทรงสะกิดเป็นแนวทางบ่ปล่อยวางให้หมางเอา ปวงชนเฮาบ่เหงาง่วง ชาวอีสานทั้งปวงคือฝนหลวงลงหำแผ่น กองทัพบกคอยวิ่งแล่นทำตามแผนคือแผ่นเปล่าเหนือหัวเจ้าผู้เราสม เขตอีสานนะ เอาส่ำนี้เลยเนาะ
ครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย
จำบ่ได้ได้หลาย
สร้างจำได้นะ ป๊าด รุ่นเก่านี่แน่นอนอีหลี
จำได้ค่ะ ยกเข่าได้บัดนี้
ได้กินบ่เนาะบัดนี้ โอ้ย หมดไฟซะแล้ว
ดังไม้ก็ได้ค่ะ
เบิดไฟอยู่แต่ว่าคนบ้านเบิดไฟแล้ว
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้ ที่อนุเคราะห์น้องนุ่ง ขอบคุณหลายๆ
เจ้าก่อน
ลำม่วนคักม่วนแน่ นี่แหละพี่น้องครับ มันเสียดาย เสียดาย เสียดายเนาะ เสียดายสมัยซุมื้อนี้มันคาโควิดกันมาซั่นก็สิได้ร้องได้ลำอยู่เด้เนาะเอื้อยเนาะ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณน้องพี่น้องหลายๆ ครับ ให้มีความสุขกายสำบายใจร่ำรวยของราชินีหมอลำตัดอ้อยกับผู้นี้หมอลำ <laughs> ย่าง หมอลำย่างครับ เห็นอยู่ทางไหนก็ซอยสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ